You can't fight forever.
โอเคค่ะนะคะสวัสดีสู่เกม Minecraft นะคะกับเฟซจงเองเออเย่วันนี้ก็จะมาเล่น กันใน อะไรนะ Element Map นะคะ ซึ่งใน part ที่แล้วเนี่ยเฟซ ก็ได้ ได้ทำการ ต่อมาที่เกาะนี้เนาะเพื่อจะมา เอาแร่แล้วก็เอาของนะคะ แล้วทีนี้ข้างในก็มี spawn มอนใช่ไหม เออ แต่ เฟซดันเคลียร์ไปแล้วเรียบร้อย เออ คือเข้าใจคำว่ามันแบบเผลอว่าแบบเพลินเงี้ยเล่นเพลิน แล้วก็เต็มที่เลยครับ ลงไปฆ่าอย่างดีเลยครับ โอ้ my god ก็นั่นแหละนะ ก็ฆ่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง โอ้ มีดาบไฟเป็กครับ แล้วก็มี iron แล้วก็มี coal แล้วก็มีชุด Creeper Proof โอเค Protect หนึ่งป่ะ แล้วก็ขุดแร่ครับ รออะไร เออ จึ๊บ จึ๊บ ซึ่งวันนี้เราจะไปทำอะไรต่อดี อืม นั่นสิไปทำอะไรต่อดี ไม่รู้อะ อืม ไม่ได้ดู ไอ้นี่มาด้วย เดี๋ยวเราลองไปสำรวจอีกเกาะฝั่งหนึ่งไหม อืม ได้ โอเค ตอนนี้ก็ขุดแร่เรียบร้อยก่อนเนาะ โอเค สำหรับน้องๆนะคะที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับ Texture Pack เนาะ คือเฟซยังไม่ได้แจกนะ ก็ยังไม่ต้องไปหาลิงก์ เออ คือยังไม่ได้แจก นะคะน้องบางคนบอกว่าใครมีลิงก์ก็นี่ใช่ไหม เฮ้ย ไปก่อนนั้นกันไหม ได้ เออ มีน้องมาถามแล้วก็บอกว่ายังไม่ได้แจกอะไรอย่างงี้ แจกแล้วเดี๋ยวเขาแจ้งนะครับ ก็ว่าจะแจกอยู่ยังไม่รู้เลยว่าจะแจกเวอร์ไหนเนี่ย อันนี้ ก็ มี สิบเค อันนี้ มี private หนึ่ง แล้วก็ Render Pack อืม ก็มีทั้งหมดอันนี้เลย แต่ก็ยังไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ เพราะว่ามัน ยังก็ว่าจะเปลี่ยนรูปตรงนี้นิดนึง นะ โอ้ยค้างเลยทีเดียว โอ้ my god รอสักครู่นะครับ อืม ว้าว โอ้ยช้าช้าจริงๆเนี่ยมาละ ก็ในอันนี้นะคะ ใน เออที่จะแพ็คนี้ก็เปลี่ยน เยอะนะ ก็ไปเอาของหลายๆคนมาเดี๋ยว ถ้ายังไงเดี๋ยวค่อยแจ้งกันอีกทีในคลิปที่แจกละกันเนาะ ทุบกล่อง ส่วนใหญ่เฟซก็นั่งวาดเองนะ อืม พวกดาบอะไรอย่างเงี้ย ก็นั่งวาดเองทั้งวันทั้งคืน แทบจะไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันทีเดียว แต่ก็ไปเอาของฝรั่งมาหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วย ถ้าอยากให้ทำให้หมดนี้ก็ต้องใช้เวลานานนะร่วมปีนะคะ <laughs> เพราะมันช่าง เออแล้วมันไม่เผาอันนี้ไปเลย ชึบ แต่งเกาะกันหน่อยไหม รู้สึกเกาะมันแลแบบ กะโหลกกะลามากๆเปย อืม เอานี่ก็มี อืม ถ้าเรากันตรงนี้แทนอะ ได้ปะ ก็ได้นะ ตรงนี้ก็เช่นกันใช่ไหม โอเค มันดู สบายหูสบายตาขึ้นเยอะ แล้วก็เอาตรงนี้ลงมาด้วยดีกว่าไหม โอ้ my god I'm sorry ถ้าลงมาอยู่บล็อกหนึ่งอะมันจะไหลปะ หรือว่าไหล ไม่ ไหลว่ะ Oh my god Oh my god เฮือ ฮึบ อือหือ stop เลยน้องครับ โอเคเราก็ขุด เดี๋ยวจัดเกาะดีๆก่อน เดี๋ยวนะ มีอะไรทักมาหรือเปล่า อืม อืม จะเอาเกาะนี้เป็นบ้านเหรอ จะดีเหรอแก เออ แล้วก็เอาของลงมา ต้องทำแป้นขึ้น เดินขึ้นไปหยิบอีก โอ้ my god ยุงกัด ฮึบ ชึบ โอเค เราเอากล่องมาก่อน หาที่วางทำอะไรดีๆ เอาเป็น แถวๆนี้ละกัน อืม เก็บมา ใส่เกาะเลยดีปะ อืม คิดแป๊บ จิบ ทุบทุบทุบ โอเคเรียบร้อย เก็บเข้าไปครับ ลองจัดของให้เรียบร้อยแป๊บหนึ่ง อืม และ เบ็ดตกปลาเอาไปทำอะไรดี ปลูกต้นไม้ แต่เดี๋ยวเราก็ไปตัด อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวค่อยว่ากัน เควสอันต่อไปนี่คืออะไรเนี่ย อืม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  To be a diamond อ๋อ เป็น Diamond Craftman You need to craft เออ ก็เป็น quest ที่บอกว่าให้เราเนี่ยทำอะไรก็ได้หนึ่งอย่างเกี่ยวกับชุด Armor นะคะ เท่ากับเราเนี่ยต้องไปลุยเกาะ นั้นกันนะคะ เพราะว่า เกาะนั้นเนี่ยรู้สึกเหมือนจะมี diamond อยู่ข้างล่างนะคะ โอ้ my god มันลุกได้ยังไง ตกครับก็ไม่ได้คืน ดีออก โอเค เดี๋ยวเราต้องเตรียมการให้พร้อมเพื่อจะไปบุก เอ้ย แต่ เดี๋ยว ไปดูเกาะลาพิสก่อนว่า มัน มีอะไรบ้างในกล่อง เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นกล่องอยู่ตรงนั้นใช่ไหมล่ะ โอเค เราต้องไปสำรวจ ทำอะไรไปดีวะ ยืมไปใส่ก่อนได้ปะ เก็บดินไว้ เอามา เก็บ quest อืม อยากกินอะ ปะลุย ต้องทำทางเดินดีๆปะเนี่ย รู้สึกเสียวไส้มากๆ อือหือ ความรู้สึกมันช่าง ตัวอะไรอ่ะ ถ้าบอกว่าเป็นปลาหมึก ปลาหมึกเกิดในนี่ได้ด้วยเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ Oh my god What is this man What is this เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนิดนึง ทุบไปจะมีอะไรปะเนี่ย อืม ไม่มีอะไร เฮ้ย แต่มันแปลกๆนะ ว่าปะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ย ตรงนั้นมีหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ว่ะ เฮ้ย ตรงนั้นมีไดมอนด์น่ะ ต้อง ต้องจัดแล้วล่ะ ลาพีส What the heck ไป กลับกลับกลับ come back home อืม เฮ้ยลงดีๆใจเย็นๆโอเคกระโดดมาเลย ก็ได้มาเท่านี้ อย่างนั้นระหว่างรอเช้าก็ขุดหินรอไปก่อน รู้สึกเสียงเกมเบาๆใช่ไหม อืม ก็ตอนนี้นะคะก็คิดว่าจะเปิดรับ คนที่สนใจ wristband เฟสเนาะก็ ถ้าจะเปิดรับเนี่ยมีใครสนใจไหมก็สามารถดูรายละเอียด กันที่หน้า Fan page เลยเนาะเฟสก็ ลองให้ดูแบบไปแล้วมีที่ลงไว้น่าจะมีสีฟ้าก็จะตามมาเรื่อยๆนะคะ อืม ใครสนใจก็ลองเม้นๆไว้เนาะอืม ในอนาคตก็คิดว่าจะมีสีเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบมากขึ้น นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมีกิจกรรมแจกก็ สิบเค แจกด้วยอืม ก็รอดูกันเลย เอาให้ pickaxe แตกไปกันไม่ข้างเลย เฮ้ยทำไมตกใส่ลาวาหมดเลย เออแตก โอเคเราเดินไปเอา โอ้โหยี่สิบกว่าก้อน โอ้ my god ตอนนี้เราก็ตอบไปเลยก็ได้นะเราเราสำรวจก่อน มีตัวอะไรแน่ๆเลย ตอนนั้นเฟซขึ้นไปดูมันมีกรง spawner โอ้ยกลับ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  โอ้ come back home อย่างรวดเร็ว ปลูกต้นไม้ก็ได้ ไม่ปลูก ขี้เกียจ รอเช้ารอเช้า เฮ้ยใกล้เช้าแล้ว เฮ้ยตรงนั้นต้องมีอะไรแน่ๆเลย เชื่อเราสิ เรารู้เราเรียนมา ตรงนั้นเหมือนเป็น บล็อกอะมันมันเรียกว่าอะไรนะ ไมโคร ไม่ใช่ไมโคร เฮ้ยไมโครอะไรวะ ที่มันเป็น map บล็อกบล็อกอะเออนั่นแหละสักอย่างนะ อืม เมื่อไหร่จะเช้า เช้าแล้วล่ะ ไปได้เลย แต่เดี๋ยวก่อน เอา pickaxe มาด้วยค่ะ อืมมา ไป เฮ้ย เอา pick โอ้ เกือบเดิน ชึบ แล้วก็ ชึบ ชึบ อืม ทำไมแบบในเบสวอลไม่เห็นต่อได้แบบนี้บ้างวะเฟจุง เฮ้อ ปวดหัวเลย ปาลองไปเคลียร์ spawner ก่อนดีกว่า ความรู้สึกเหมือนมี spawner นะ ช่างแม่ง creeper ทุบไหม โอ้ โอ้ my god โอ้ my god คุณได้ยินเสียงนั้นไหม คุณได้ยินเสียงนั้นไหม ฉันก็ได้ยิน เยอะด้วยไง ประเด็น เยอะด้วย มาดิ มาดิ เอ้ย ไปแล้ว อันนี้อะไรวะ กระต่าย ไอชิดตกกระจายหมดไอ้บ้า อยู่ไหนอะ เนี่ย ของจริง ทุบมันเลย โอ้ย jungle น่ากลัวมากเลยอะ jungle น่ากลัวมากเลยค่ะ ไม่อยากจะไปเลยค่ะ มีตรงไหนอีกไหม ตรงนั้นน่าจะเป็นเหมือนกันละมั้ง เฮ้ย ตรงนั้นมีน้ำ มีบล็อกด้วย โอเค ตรงนี้มีกระต่าย เราต้องฆ่ากระต่ายนะคะ เพราะว่าเราจะไม่มีอะไรกิน โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตอนนี้เริ่มวิ่งไม่ได้แล้ว เย่ขอบคุณครับ โมโม โมโม ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ไป เรากลับบ้านเรา แต่ก่อนกลับขออีนี่หน่อย อือหือรู้สึกโล่งแล้วมันปักไฟรอเลยก็ได้ โอเค ตอนนี้เราใกล้จะหิวตายแล้วนะคะ แต่เราต้อง กลับไปอีก โอเค ได้มาสามชิ้นก็ หรูหรู อืม เสียงมันช่างเยอะอะไรขนาดนี้ มีสเกลตันด้วยอีบ้าเลย โอเค let's do it ออกมา เออ งั้นเราลองไปทางนี้เลยดีไหม ไอ้ที่มันเป็นน้ำน้ำเนี่ย แต่ ควรจะกินแอปเปิลก่อน โอเค เก็บ แหม แบบต่อแบบเหมือนเหมือนเรียนมาอะไรเงี้ย เก๋ๆเลย โอเค ขึ้นขึ้นขึ้น ไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นแหละ สรุปให้น้ำมานี้รู้สึกเคือง อุ๊ย คุ้ม เชด คือดีฝุดๆ เฮ้ย เอาไปวางได้เลย จริงๆ คือดี โอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็น โอเค เราเคลียร์เกาะนี้ละ ตรงนั้นมีตังโม เย่ ตรงนั้นมี skeleton เฮ้ย ตรงนั้นมีกล่อง โอ้ my god ไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวนะคะนะคะ ต้องเคลียร์ทีละที เอานี้ก็ได้มั้ง ดูซิว่ามันมี อันนี้ไหม นี่ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยครับ ที่เราก็ เก็บไว้ในนี้ อ๋อฮะ ไป